Eight, seven, six, five, four, three,
Truman needs to know what's next.
two,
What's next?
one.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รีวิวหนังเรื่อง Oppenheimer นะครับ หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่เข้าไปตั้งแต่พร้อมกับบาร์บี้แล้วแหละ แต่ว่าตัวผมก็เพิ่งดูเมื่อคืนนี้เลยนะ คลิปนี้ กะว่า เอ่ออันนี้ลงวันที่หนึ่งสิงหาคมตอนเช้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอันนี้ผมอัดแล้วก็ตัดเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ เพราะว่าผมก็ไปดูมาเมื่อวานนี้เองก็คือวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม โดยที่ตัวหนังเนี่ยเข้าไปเอ่อยี่สิบกรกฎาคมก็สิบเอ็ดวันแล้ว แต่ต้องบอกเหตุผลว่าที่ผมดูช้า เพราะว่าผมจะดูลง IMAX โอ้แน่นอนกล้องถ่ายทำ ด้วย IMAX ก็ต้องดูในโรง IMAX แล้วก็ถ้าหากใครเป็นแฟนหนังแล้วก็ดูเหมือนกันในโรง IMAX ก็คงจะรู้เหตุผลนะครับที่ทำไมผมไม่ได้ดูสักที <laughs> เออถ้าสำหรับใครที่ส่องแอปเมเจอร์แล้วเข้าไปส่องที่นั่งไปตามอย่างเงี้ยโรง IMAX เต็ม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 ทุกรอบทุกโรงทุกที่เลยนะฮะโอ้แม้กระทั่งวันนี้จริงๆก็ยังเยอะอยู่เลยนะ แล้วก็ลง IMAX เนี่ยถ้าใครรู้คือจริงๆอ่ะที่ถูกควรจะอ่ะที่ดีที่สุดควรจะเป็นตรงกลางโรงใช่ไหมอยู่ตรงกลางโรงเลย ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของโรงพอดีเพราะว่าทุกอย่างมันจะโอบล้อมไปหมดทั้ง สัดส่วนภาพที่เราได้เห็นแล้วก็ระบบเสียง อะไรประมาณนี้ แต่ วันนี้ ผมต้องบอกว่าผมก็ได้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าได้นั่งต่ำๆแล้วกันอ่ะมันก็เป็นที่สูงแต่เพียงแค่ไม่ได้อยู่กลางโรงผมก็นั่งประมาณแถวดีจริงสูงด้วยซ้ำนะ แถวดีคือสูงด้วยซ้ำแต่ว่าผมอยู่ใน ด้านซ้ายนิดนึงอ่ะเพราะว่าตรงกลางไม่ทันจริงแต่ว่าไม่เป็นไรช่างหัวมันเถอะถ้าเกิดผมจะรอเอาให้ได้ที่นั่งตรงกลางเนี่ยชาตินี้ผมก็ไม่ต้องมารีวิวกันละ เออเดี๋ยว The Meg ก็ต้องเข้าอีกแล้วก็ต้องรีวิวอีก <laughs> มันจะอัดกันแน่นเกินไปนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับบ่นนิดหน่อยช่วงเปิดคลิปก็มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับก็เป็นภาพยนตร์ออกแนวเอ่อประวัติศาสตร์แล้วกันเออมันถ้าเราใครชอบประวัติศาสตร์นี่ อาจจะดูแล้วอินมากเลยนะมันเป็นเรื่องราวที่เล่าผ่านมุมมองเล่าผ่านเอ่อความคิดในหัวแล้วก็เราเขาเรียกไงเป็นอารมณ์สภาพจิตใจ อะไรประมาณนี้ของบุคคลคนเดียวก็คือตัว Oppenheimer ก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นักแสดงดังๆเยอะเลยนะแสดงเยอะมากแต่เอาเท่าที่ผมรู้จักนี่ผมก็รู้จักแค่โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์กับเอมิลี่บันนี่แหละสองคนนี้ซึ่งก็แน่นอนโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เรารู้จักเขา ในมหาเศรษฐีเกาะเหล็กไอรอนแมนอยู่แล้วโทนี่สตาร์กเนี่ยก็ยังไงก็เป็นตำนานอยู่แล้วแล้วก็เอมิลี่บันผมก็ชอบเขามากเช่นกันนะครับสวยมากๆเลยผมชอบเขาตั้งในเรื่องเอ่อ The Quiet Place ละอยากให้เขามาเล่นหนังมาเวลมากเลยอะเห็นมีข่าว กับ ซูซานใน Fantastic Four ผู้หญิงล่องหนอยู่แต่ว่าเหมือนจะก่อยๆไปแล้วมั้งไม่น่าจะได้มาหรอกเพราะว่าสามีเขาก็มาเล่นเป็นเอ่อริชาร์ดแล้วไง ไอ้มนุษย์ยางยืดอะเกี่ยวห่าอะไรกับ Oppenheimer เลยกลับมา <laughs> แล้วก็ประมาณนั้นแหละก็คือ เป็นเล่าแบบมุมมองบุคคล บุคคลเดียวแบบ Oppenheimer แบบแทบจะ ออกทุกวินาทีของหนังเลยซึ่งไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่เราจะเห็นขนาดนี้ต่อให้จะเป็นพระเอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ออกทุกฉากทุกเฟรมขนาดนั้นใช่ไหมแล้วแม้จะแบบอ้างอิงจากเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง อะไรประมาณนี้มีประวัติศาสตร์อยู่บ้างแต่ส่วนมากแล้วยังไงก็จะเป็นเน้นที่ตัวของ Oppenheimer นี่แหละในการทดลอง ในการแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะก็แบบ สร้างคิดค้นอาวุธนี่แหละเออแบบคิดค้นในการทางระเบิดอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นหลักๆไอ้พวกนั้นมันจะหยิบมาอ้างอิงนิดหน่อยก็แบบมีพาดพิงนิดนึงแต่ว่า ต้องบอกว่ามันไม่มีฉากมันไม่ได้มีฉากบู๊ไม่ได้มีฉากสงครามให้เราดูอะไรไม่ได้มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำ จะแค่กล่าวถึงให้เราได้ยินในหนังก็จะมีแบบพูดในข่าวทีวีอย่างเงี้ยตัวละครก็จะดูทีวีประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหลง IMAX ผมอยากให้เป็น ทรี ดี ทำไมมันถึง ไม่เป็น ทรี ดี นะอันนี้เป็น IMAX แบบ ทู ดี นะก็คือไม่ใช่สามมิติอย่างอวตารเราจะได้ดู ทรี ดี เลยใช่ไหมล่ะเออภาพมันจะสวยมากอันนี้ ผมว่าผมก็อยากจะเห็นระเบิดในแบบ ทรี ดี นะเออแบบว่า สมเห็นความสมจริงอะ ออกล้นจอออกมาอย่างเงี้ยเออก็คงจะสวยไปอีกแบบนึงแต่ไม่เป็นไรมันก็มีแค่ในระบบ ทรี ดี ก็ดูได้ โหก็หึมจริงๆนะโรงนี้ผม แนะนำเลยนะถ้าใครแบบจะดูเรื่องเนี้ย ในเมื่อเขาถ่ายจากกล้อง IMAX แล้วก็โปรโมทในระบบ IMAX แบบเนี้ยแล้วก็ควรจะดูใน IMAX ไปแล้วมันจะได้เขาเรียกไงอะอรรถรสเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแบบถ้าใครสามารถดูได้ก็ ดูก็จะดีมากนะในระบบ IMAX with Laser ด้วยก็ยิ่งดีนะ IMAX with Laser ก็จะสามสาขานะในประเทศไทย Mega Paragon Icon จะเป็น IMAX แบบอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ก็ จะรับบทเป็นแบบโอ้โหต้องขออภัยนะผมจำชื่อตัวละคร อะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก แต่เอาเป็นว่าเป็นแบบ คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Oppenheimer เออแบบ หลังๆก็จะได้เห็นมีแบบเขาเรียกไงอ่ะมันก็จะ มีความปะทะกันนิดหน่อยนะในช่วงตอนท้ายเรื่องแล้วก็ตัวหนัง ต้องบอกว่าผมก็เพิ่งรู้ไม่นานก่อนที่ผมไปดูในโรงว่ายาวสามชั่วโมงเลยโอ้โห ก็ไม่ต่างจากอวตารเลยแต่ว่าอวตารยาวกว่านะแต่ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้ มันสามชั่วโมงมันรู้สึกว่านานอ่ะ มันมีหนังหลายเรื่องที่สามชั่วโมงแล้วไม่นาน Avengers Endgame อย่างเงี้ยอวตารอย่างเงี้ยที่สามชั่วโมงขึ้นไปแล้ว มันไม่รู้สึกนานเลยเพราะมันสนุกมากๆ แต่เรื่องนี้ ผมก็ไม่ได้ว่ามันไม่สนุกนะ ผมถูกใจมากผมโดนใจมากถือว่าเป็น ถือว่าก็เป็นหนังที่ยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่ควรค่าแก่การที่จะรับชมเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมความรู้สึกของผมมันรู้สึกว่านาน แต่อย่างว่านะมันก็คนละแบบกันมันอาจจะไม่ให้ความรู้สึกอะไรมากแล้วเราอาจจะไม่อินได้ไงใช่มันแบบรู้สึกนานมากเลยอ่ะโอ้นานมากจริงๆอ่ะแล้วแบบก็คิดผมก็นานถึงขั้นผมคิดนะว่ามันยังไม่จบสักทีเหรอวะนี่สามชั่วโมงหรือหกชั่วโมงเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งต่างกับตอนที่ดูอวตารมากเลยนะผมจะแบบอันนั้นมันจะผ่านไปไวแบบเราไม่ได้คิดอะไรเลยเออแต่เรื่องนี้จะบอกผมไม่ชอบมันก็ไม่ใช่เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะโอเคกับมันอยู่นะแต่ผมไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองเหมือนกันว่าทำไมรู้สึกนานแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมก็นอนไปน้อยเช่นกันเหมือนกับตอนดูบาร์บี้เลยผมตื่นเช้านอนดึกและตื่นเช้ามากๆเพราะว่าผมตื่นมาดูแมนยูอุ่นเครื่องดูบอลนั่นแหละเป็นบอลอุ่นเครื่องเพราะว่าผมดูที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมล่ะเออแล้วผมก็ไปดูโดยที่นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะสามสี่ชั่วสามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเองมั้งประมาณเนี้ยผมก็หลับเคลิ้มหลับในโรงดูรอบบ่ายสามเวลาง่วง <laughs> ผมดูโรง IMAX ที่ไอคอนนะไอคอนสยามรอบบ่ายสามยี่สิบเออผมหลับถึงขั้นสองรอบเลยอะในหนังอะก็ระยะเวลาหนังมันนานมากแล้วผมมีมีเผลอหลับผมพยายามแล้วคุณผู้ชมโหปกติผมเป็นคนดูหนังผมต้องเก็บละเอียดผมตั้งใจดูมากผมจะพลาดไม่อยากพลาดสักทีคืออันเนี้ยผมต้องผมต้องบอกจริงว่าถ้าเลือกได้ผมก็ไม่ไม่พลาดหรอกแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกินจะควบคุมจริงๆเพราะว่าร่างกายผมมันไปแล้วผมก็พยายามนะตอนรอบสองผมเริ่มง่วงผมพยายามแบบเอาวะตื่นตื่นตื่นกระตุ้นตัวเองแล้วอะผมใช้วิธีนี้เลยผมหยิกแขนแต่ไม่รู้รอยแผลอยู่เปล่าอ่าอยู่นิดนึงแดงๆแต่ว่ากล้องไม่เห็นหรอกกล้องอันนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะอันนี้กล้องโน้ตบุ๊กมันไม่ได้ระดับ โฟร์ เค <laughs> ผมหยิกแขนตัวเองเพื่อถ้ารู้สึกง่วงเมื่อไหร่ผมหยิกแขนตัวเองรอไว้เลยเพื่อจะให้ตัวเองไม่หลับเออแล้วก็พยายามดูต่อให้รู้เรื่องก็มีพลาดไปบ้างแหละที่หลับอ่ะมันมีบ้างจริงไม่ไหวจริงๆมันแบบเผลอหลับไปเลยอืมแต่ว่ารวมๆแล้วยังไงผมก็โอเคพอรู้เรื่องแหละแต่ว่าก็จะมีงงๆบ้างตามหนังไม่ทันบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าเหตุการณ์ของหนังมันจะไม่เล่าเป็นเส้นตรงมันจะเล่าสลับไปสลับมาอดีตปัจจุบันเนี้ยก็ต้องตั้งใจแล้วก็สมาธิดูนิดนึงนะสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วด้วยความมันแบบมันเป็นประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยได้ไงเราอาจจะไม่ทันอะไรเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ในความรู้สึกของผมโอเคก็ขออภัยที่มารีวิวช้ากันนิดนึงนะครับก็ให้คะแนนเลยแล้วกันนะอ่าไปสักแปดเต็มสิบแล้วกันอ่ะโหน้อยไปไหมคือมันไม่ได้น้อยนะในตามปกติแล้วว่าแปดนี่มันคือเยอะนะแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานช่องผมถ้าใครดูติดตามคลิปรีวิวหนังทุกคลิปเนี่ยนี่หลังๆผมให้เก้าหลายเรื่องนะล่าสุดรีวิว อนิเมะไปโอชิโนโกะก็ให้เก้าเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะดูน้อยไปหรือเปล่าถ้าผมให้แปด แต่ว่าคือสิบเนี่ย ผมอันนี้ผมจะบอกคุณคลิปเลยนะสิบผมจะไม่ให้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสิบมันจะโอเวอร์ไปแล้วก็สิบผมมีที่ไว้เพียงให้ Avatar The Way of Water เรื่องเดียวในใจเท่านั้น ถ้าเรื่องไหนจะมา แซงแทนที่ไม่ได้ผมก็จะไม่มีทางที่จะให้เทียบกันสิบในสิบเพราะงั้นน่ะยังไงเรื่องอื่นสูงสุดผมจะเป็นที่เก้าแล้วนะแต่ที่ผมไม่ให้เก้าเนี้ยเพราะว่านี่แหละอย่างที่ผมบอกไปเลยตามหนังไม่ทันเท่าไหร่แล้วก็ ผมไม่ได้คิดว่ามันสนุกตลอดเวลาขนาดนั้น และรู้สึกยืดเยื้ออืม มันสนุกนะมันชวนติดตามมันแบบมันชวนให้เราตั้งใจดูมันพาเราเข้าถึงอารมณ์จริงๆฉากที่จะทดลองระเบิดเงี้ยก็ทำเราลุ้นระทึกไปด้วยนะลุ้นลุ้นตามไปเลย ทำดีทำดีทำดีมากแต่เพียงแค่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยมันมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะเออก็ อย่าว่ากันเลย แต่ผมแบบรู้สึกแค่นี้จริงๆอ่ะมันได้แค่นี้จริงๆผมไม่ได้อะไรมากมายกับเรื่องนี้เลยแต่ว่ายอมรับในความยอดเยี่ยมเพราะงั้นก็แปดนี่แหละมีหลายตอนที่หนังทำท่าเหมือนจะจบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่จบพาไปได้อีกไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยเออถือว่าเป็นหนังที่ไม่มีฉากไคลแม็กซ์อ่ะ มันเป็นแนวแบบก็ไม่รู้จะพูด ไม่รู้จะพูดยังไงว่าแนวไหนนะผมก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวด้านนี้อะไรมากแต่เอาเป็นว่าทุกฉาก เป็นฉากไคลแม็กซ์ ในตัวของมันเองหมดประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับกด sub ไปให้ถึงห้าร้อยให้ไวที่สุดจะขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว เพราะว่าถ้าห้าร้อยเมื่อไหร่ช่องเราจะได้รายได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ต่อไปก็ Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮาเป็นหนังผีของค่าย Walt Disney นะต้องบอกว่าดูมาก่อนเรื่องนี้อีกแต่ว่าผมก็เลยรอดูเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ทำรีวิวเรื่องนี้ลงก่อนทั้งที่เรื่องนั้นน่ะ ผมไปดูมาก่อนแต่มันเข้าที่หลังไงผมดูมาก่อนแล้วก็ถ่ายไปเรียบร้อยด้วยอืมแต่เดี๋ยว เราจะลงที่หลังคลิปนี้นะครับเพราะว่าหนังเข้าที่หลังเราจะเรียงตามลำดับที่หนังเข้าฉายนะตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ